สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่ตอนนี้ก็เราจะมาติด ติดกันสาดฝน ตรงหลังคาห้องน้ำนี่ไหม บนหลังคาห้องน้ำนี่ตรงเนี่ย ตรงหน้าบ้านเราเนี่ยแหละนี่เห็นไหม ตรงนี้ตรงข้างล่างก็เป็นบันไดห้องน้ำเป็นบันไดลงไปห้องน้ำนะ ตอนนี้ทีมช่างเพิ่นกำลังวัด ความยาวบนล่าง นั่นแหละเพื่อนก็นั่งอยู่บน สังกะสีบนแหละเพราะว่าแดดมันร้อนเนี่ยนั่นต้องเอาไม้มาไกล นู่นเพื่อนก็กำลังจะติดเด้อ
มันมีแต่นะมันอี
มันมี
ใหม่นะครับมันเป็นอิฐที่ยังส่วนร้านตัวเงี้ยนะครับก่อนนี้ครับ
บอก เออมันมีจักก่อน
นี่
ไอ้หนูจะจะลองไปยืนตรงนี้มั่งดิ
นี่ ไม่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 ไปขึ้นนั่งร้านเพื่อน นี่เห็นไหมนั่งร้านเพื่อนเนี่ยเพื่อนให้คนน้ำหนักน้อยๆขึ้น
พี่หนักเท่าไหร่
ผม
เออ
หกสิบเก้าครับ
โอ้พอกันทำนี่เลย
อืม
ไม่
ก่อปูนก็ไม่รอดแล้ว
ก็อยากจะลองดู
ไม่ต้อง
บ้านเราดิ
นี่ ตรงนี้ก็จะมีกันฝนเข้าแล้วเนี่ย
อืมตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มดอกไม้
ตรงข้างล่างนี่ก็จะเป็นโซน
เป็นดอกไม้
โซนไว้รับแขกไว้นั่งนั่งเล่นกันชิวๆตอนนี้ไม่เสร็จหรอกเพราะว่ามันต้องทยอย
ใช่แต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จ ต้น ต้นไม้ยังไม่ขึ้นเราจะเอาสแลมขึงก่อนเพื่อความร่ม
จัด แล้วก็เก็บ
แล้วต้นไม้ขึ้นก็งาม
และตอนนี้ก็นู่นบรรยากาศ รอบๆ
พี่โทษเด้อใครอยู่ข้างล่างปะ
อย่าไปบังพัดลมลุงออกมา
ลมมันเย็น
ออกมาออกมาออกมา
ลุงเขาบอกว่าเป็นอย่างดอกแบ่งกัน มันฮ้อนดูเหือ <laughs> คืนนี้ถ้าจะโดนพายุอีกแล้ว
เพราะมันไม่มีลมเลยเนี่ย ในตอนนี้เพื่อ เพื่อนกำลังก่อ
ห้องนี้หนูจะบอกก่อนนะ เอาสีชมพูทั้งห้อง โอเคไหม
นี่ด้านในก็จะมีบานหน้าต่าง ด้านบนก็นู้นประมาณนู้นนู้นตรงนี้ก็จะปิดกันฝนสาด ด้านนี้ก็จะเป็นระเบียง กลางนาตรงนู้นก็ปิดแล้วเพราะว่าฝนมันมาทางนู้นมันจะได้บ่เปียก เห็นปะ นี่ตอนนี้ด้านล่างก็ ก่อเป็นห้องอีกห้องหนึ่งเอาไว้สำหรับ
เอาสีชมพูนะ
นอน หน้าร้อน ไม่นอนเวียน
ไอเอาสีชมพูนะ
ด้านนี้ก็จะเป็นโรงครัวห้องเก็บ ของของไทอุดรเด้อ นี่ตรงนี้เนี่ยเก็บพวก เป็นซอสเซิร์ชเป็นของที่จำเป็นนั่นแหละที่มันไม่ไม่เปียก ส่วนด้านบนก็นุ่นเพื่อนกำลังยิงเหล็กแล้ว เห็นไหม ติดเหล็กแล้วอีกหน่อยฝนจะ เข้าทางนู้นมันก็จะไม่เปียกแล้ว
ให้ไปดูหน่อยพี่พี่ปุ้ยเอากระเบื้องจุ่มน้ำทำไมหน่อย รู้ไหม
มันจะได้เกาะเด้ เกาะกับผนังได้ ถ้าไม่จุ่มมันไอ้นั่นไป ตามมาชม นี่ มีที่นี่ที่เดียว ช่างปูนหญิงมือหนึ่งของขอนแก่น เพราะเพิ่นมีมือข้างหนึ่งข้างซ้ายข้างหนึ่งข้างขวาข้างหนึ่ง
เขาเรียกอุตสาหกรรมในครัวเรือน
อืมเป็นหมด
ทำกันหมดทั้งครอบครัว
อี ส่วนด้านนี้เมื่อวานยังเป็นช่างเหล็กอยู่เลยวันนี้เป็นช่างปูน นี่
ไม่ได้เมียสั่ง
นั่นแหละเพราะว่าเพิ่นหันหลังใส่กันอยู่นั่นเนี่ย
บอกพี่เมียสั่ง ไม่ช่วยเมียจะช่วยใคร
นี่แหละตอนนี้เพิ่นกำลัง หน้าต่างหน้าต่างพี่เพชรจะใส่ตรงนี้เด้อนี่ใส่ตรงนี้แล้วก็มองไปตรงสระนี่ก็จะเห็นแบบบรรยากาศ สระน้ำแล้วก็ต้นไม้นี่แล้วก็จะใส่มุมนี้อีกหนึ่งบานนี่ตรงนี้เนี่ย
ไอ้มาจอยไหมเนี่ยมันสูง
แล้วก็มองไปก็จะไปเห็นวิวประมาณท้องนา ท้องนาแล้วก็สระน้ำ เวลาเรานอนเราก็จะได้แบบ มองออกไปเนาะ มันจะได้สบายตา โอเคขอบคุณสำหรับคลิปนี้เด้อฝากดูคลิปดูโฆษณาให้พี่เพชรกับพี่นัทเด้อไปแล้วบ๊ายบาย